ครับ ก็มาต่อนะฮะ มาต่อ นะครับ เราจะปรับนะ ในวงเล็บเนี่ย ให้มันสั้นๆลงนะ ด้วยคำสั่งอื่นๆได้ไหมนะ ก็คือเปลี่ยนจากคำว่า or เนี่ย เป็นรูปแบบอื่นนะครับ จะทำยังไง จะทำยังไง จะเอาให้สั้นลงอ่ะนะครับ ก็ใช้นะครับ operator นะ ชื่อว่า in เข้ามาช่วยนะครับ เขียนอย่างนี้นะ เขียนอย่างนี้ ผมลองเปรียบเทียบ 2 อันนะ and นะครับ post id in นะ in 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 อะไรนะ in ก็คือ 17 17 นะครับ แล้วก็2นะครับ แค่นี้เองนะ operator in นะครับ เห็นความแตกต่างนะ สั้นลงมาเยอะนะครับ สั้นลงมาเยอะ ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ของไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องออกมาเหมือนไอ้นี่นะครับ เหมือนไอ้นี่นะ ผมลองลบไอ้นี่ก่อน เหมือนไอ้นี่นะ Ctrl R นะครับ เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ นี่คือ operator in นะครับ operator in เพื่อเอามาช่วยในใช้งานนะครับ สมมุติผมเอาเป็นคำพูดได้ไหมนะคำพูดได้ไหม ผมลองลบก่อน ผมจะเอาทอมกับแดนนี่อ่ะ สมมุตินะ ผมก็ต้องเขียนนะครับ and ชื่อ field per f name นะครับลง in นะครับ in in ไม่ใช่ in in วงเล็บนะครับ ตามด้วย Tom นะครับ แล้วก็เดนนี่นะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ลองดู นะครับ ก็เหมือนกับว่ามันเอาอมานั่นเองนะ ทอมกับทอมหรือแดนนี่ออกมา ทอมหรือและนะ ถ้าผมต้องการให้โพสต์ที่เข้า18อีก ทำไง ก็ and อีกนะ and อีก post id เท่ากับ 18น่าดูนะครับ ง่ายๆเนี่ยนี่คือ operator in นะ เข้ามาช่วยในการใช้งานนะครับ